ดีค่ะสวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เรามาเซเว่นเจอเด็กเซเว่นอีกแล้ว นอนอยู่ <laughs> มาซื้อส้มตำเนาะ เจอพี่เหมียวเหมือนเดิมเลยให้อ่ะอ้อนนะเออซื้อมาให้แล้วเดี๋ยวพี่แกะให้ นะแป๊บนึงแป๊บนึง พี่ฉีกให้ อ๋อ ฮะอันไหนเฮียฮะ ฮะ อันนี้นี่ เจอสุดหล่อเด็กเซเว่นค่ะ <laughs> กี้เห็นเขาเดินมาแล้วเราซื้อส้มตำอยู่ หนู โอเค หมาน้องเซเว่นเราตั้งชื่อว่าเซเว่นสุดหล่อ <laughs> อร่อยไหมฮะ อร่อยไหมหนูสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนะ วันนี้มาซื้อส้มตำก็เจอเขาเหมือนเดิมนะคะแต่วันนี้เปลี่ยนที่นอน นอนข้างกำแพง <laughs> เขาน่าจะบ้านอยู่ข้างในซอยเนาะเห็นเขาเดินผ่านร้านส้มตำมา ออกมาจากข้างๆ เป็น เปลี่ยนยางอะไรรถเนาะเอ๊ะอร่อยไหมเนาะเนาะ อร่อยไหมอร่อยไหมคะ หมาอร่อยไหม โอเคค่ะก็พามาเจอเขาเนาะ ก็เลยซื้อ อาหารทูน่าให้กินนะคะพร้อม ไก่ในเยลลี่เนาะสูตรเดิมของชอบ อร่อยที่เนาะ ได้ไหมไอ้เหมียวไอ้เหมียวสุดหล่อไอ้เหมียวสุดหล่อ โอเคพี่ไปแล้วนะ อิ่มพอดีเลยเนาะ เจอกันวันหน้าเดี๋ยวพี่มาซื้อส้มตำพี่แวะมาใหม่ น้องเขาขนนิ่มๆ โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะช่องเมนูแมวพี่ไปก่อนนะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวด้วยนะคะ ช่องเคียวเป็ดน้องใหม่นะคะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะ <laughs> อร่อยครับไม่สนใจครับ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ พามาดูน้องๆนะมาเซเว่น โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วพี่ไปแล้ว